เดี๋ยวเรามาทำวิธีเย็บ ปากกระเป๋ากันต่อนะคะ วิธีเย็บปากกระเป๋าก็เราเมื่อเราเย็บ ประกอบแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ สอยเรียบร้อย ด้านนอกด้านใน นะคะ ตามนี้ เราจะแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งระยะก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แบ่งครึ่งมาร์ค ใช้ปากกานี่นะคะปากกา ปากกาน้ำอะค่ะ หรือปากกาล่องหนนะคะเขาเรียกอีกแบบ แบ่งทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ด้านหน้าด้านหลังข้างๆค่ะ เมื่อครบแล้ว ก็เตรียมใส่ปากได้เลยค่ะ วิธีใส่ปากก็เราแบ่งครึ่งไว้แล้วนะคะสำหรับปากกระเป๋าเนี่ยเราแบ่งไว้แล้ว นะคะแบ่งตรงกลางละ ต้องดูด้วยนะคะว่าตัวหิ้วนี่อยู่ตรงไหน เราจะต้อง วางด้านหลังของกระเป๋าอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปขั้นตอนนี้ก็จะ ยากนิดนึงนะคะ ต้องมีตัวช่วยค่ะช่วยดันเข้าไป ดันเข้าไปแบบนี้ ให้กึ่งกลางตรงกันนะคะ ดันจุดที่หนึ่งค่ะแล้วก็ใช้หมุดล็อก นะ เดี๋ยวก่อนนะคะวิธีล็อก มันจะต้องมีหมุดล็อกมือบังก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แบบนี้ค่ะ ดันเข้าไป นี่คือด้านที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะ นี่นะคะ ทำเรื่อยๆค่ะ ซ้ายมือก่อน ดันเข้าไป ให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ล็อกค่ะ ตอนนี้ก็ยากนิดนึง นี่ค่ะ ใช้ล็อกไว้นะคะ อืม จากนั้นก็มาทำด้านข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ ล็อกค่ะ ล็อกไว้ก่อน นี่นะคะเราจะล็อกเป็นระยะอย่างนี้นะคะ ต้องทำให้ครบเลยนะคะทั้งสี่ด้าน ตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปทำกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นต่อไปค่ะ โอเคนะคะขั้นตอนนี้ค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเรา ล็อกกับหมุดแล้วนะคะเนี่ยตามนี้ค่ะ ล็อกให้รอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเนานะคะ วิธีเนาก็คือใช้ด้ายสองเส้นค่ะ ร้อยเข็ม เข็มฝอยเบอร์แปดค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเนา เนาทะแยงค่ะ เนาล็อกก่อนที่จะทำการเย็บ ตรงนี้คือวิธีเนา นะ เราก็อย่างนี้ค่ะ ให้แทงเข็มลงไป แบบนี้ค่ะ แบบทะแยงนะคะ หรือเขาเรียกเนาเฉียงอะค่ะ ใครที่เรียนเสื้อผ้ามาก็จะเข้าใจ นะคะ ให้เรานี่มันก็ถนัดซ้าย แต่วันนี้พยายามทำขวาให้ นี่นะคะ เราก็จะเนา เนาไปเรื่อยๆค่ะ เนาให้รอบเลย เราล็อกไว้ก่อน ใช้ด้ายเนาสองเส้นนะคะ เมื่อเนารอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเย็บค่ะ วิธีเย็บเราจะเริ่มจากนี่นะคะ ที่มีหูหิ้วค่ะ เริ่มจากตรงกลาง นะ ด้ายสำหรับเย็บเราจะไม่ใช้ด้ายเย็บผ้านะคะ เราจะใช้เอ็นค่ะ นี่คือเอ็นค่ะ มองเห็นไหมคะ เขาจะเป็นเอ็นขนาดเล็กค่ะ number ศูนย์จุดสอง ฮะ ก็จะร้อยแบบนี้ค่ะ มัดปมให้เรียบร้อย นะ ใช้เอ็นสองเส้น นะ เพราะเขาเส้นเล็ก เพิ่มความแข็งแรง อ่ะ มาเริ่มเย็บกันค่ะ วิธีเย็บเราก็ต้องซ่อนปม ใช่ไหมคะ ซ่อนปมก่อน อาจจะใช้เข็มหมุดนำร่องก่อนค่ะ ซ่อนปมให้ได้เยอะที่สุดค่ะ จุดเริ่มต้นนี้ก็จะยากหน่อย อ่า นี่นะคะ เราก็จะแบบนี้เลยค่ะ ที่ยากหน่อยก็คือมองไม่ค่อยเห็น เพราะเขาเป็นเอ็นใสๆอะค่ะ ต้องซ่อนปมให้ดี ค่ะ วิธีเย็บ วิธีเย็บเราจะเย็บแบบด้นถอยหลังอะค่ะ นี้นะคะ คือเย็บกลับหลัง นะ มองเห็นไหม แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นหน่อยนะคะ แทงขึ้นแทงลงอะค่ะ แต่ว่ากลับไปด้านหลัง อันนี้เราจะเย็บไปด้านขวานะคะ ประมาณรูไม่ได้นะ เราก็จะต้องใช้เข็มหมุดเนี่ยนะคะ เป็นตัวนำ แบบนี้ค่ะ ตัวนำไว้ก่อน แล้วเราก็ตามเข็ม เห็นไหมคะ เนี่ย ดึงเข็มออก แล้วก็เย็บกลับหลังอะค่ะ ให้ทะแยงขึ้นหน่อย ต้องดูด้านในด้วยนะคะ มันจะต้องเนียน ต้องละเอียด นะคะเราก็เย็บตามเข็มหมุดเลยค่ะ แบบนี้ ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำให้รอบเลยค่ะ นะ เย็บแบบด้นถอยหลัง นี่ค่ะขั้นตอนเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูขั้นตอนที่เสร็จแล้ว ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะนะคะเพราะว่ามันเป็นเอ็นนะคะ แต่ข้อดีก็คือเรียบร้อยงานเรียบร้อย นะ ส่วนด้านใน มองเห็นไหมคะก็จะเป็นหลุมๆค่ะก็จะได้กระเป๋าปิ๊กแป๊ก ที่เย็บเสร็จแล้วก็คือใบนี้ค่ะ ส่วนใบนี้ก็เดี๋ยวไปทำกันต่อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะแต่เราไปเย็บกันต่อ ที่สำเร็จแล้วคือแบบนี้ค่ะ โอเคกันนะคะคลิปนี้ เรียบร้อยค่ะ